ยาสีฟันสมุนไพรดรวีคิดค้นโดยทันตแพทย์ โบราณว่าลูกไม้ย่อมหล่นใต้ต้นแต่ไม่ใช่สำหรับหนุ่มมีซอลูกชายของหมอลำรุ่นใหญ่เฉลิมพล มาลาคำที่ฉีกแนวจากคุณพ่อ
ปกติอะถ้าเรารู้ว่าเป็นลูกนักร้องอะมันจะเหมือนแบบแบบตามรอยพ่อแต่นี้เราฉีกแนวเลย
มันต้องฉีกครับ
เออ
ถ้า ถ้าไปทำเหมือนพ่อ มันก็จะเหมือนกัน
เออ
คนฟังก็จะว่าเอาถ้าถ้าเหมือนพ่อจะดูลูกทำไมก็ต้องไปดูพ่อดีกว่า
เออ
เราเราก็เลย ขอไปแนวอื่นดีกว่าอย่างนี้ครับ
อ่า ในการเขียนเพลงเราได้แบบ ได้ได้เขาเรียกว่าได้ได้ถามพ่อบ้างไหมหรือว่าได้ปรึกษาพ่อบ้างไหม
ไม่ครับ เรื่องการเขียนเพลงก็คือ พ่อเป็นคนไม่ค่อยสอนก็สังเกตพ่อเอา สังเกตแล้วก็เป็นคนชอบฟังเพลงด้วย ต้องฟังเพลงเยอะๆ ก็เลยได้คำมาจากหลายเพลง
อ่าปีนี้ตั้งใจจะปล่อยสักกี่เพลง
ปีนี้เหลืออีกประมาณ ประมาณสี่เพลงครับ
อ่าฮะ เตรียมไปถึงไหนแล้วเตรียมไปถึงไหนแล้ว
ในพี่
เตรียมไปถึงไหนแล้วเตรียมกี่เพลง
ตอนนี้เพิ่งเตรียมแค่เนื้อครับ แต่ดนตรียังไม่ทำ
อ่า
น่าจะอีกประมาณสามเดือนน่าจะเริ่มอีกเพลงหนึ่ง
อ่า
พยายามปล่อยน้อยลงแล้ว
อ่า
ปีปีเมื่อกี้ปล่อยห้าเพลง
ค่ะ
ดังแค่สองเพลง
ค่ะแต่ละผลงานนี้เราคิดคอนเซ็ปต์เองหมดเลยไหม
แล้วแต่เพลงครับบางส่วนมากจะเขียนเอง
อ่า
ส่วนน้อยจะจะจะให้คนอื่นเขียนให้ แต่ว่าดนตรีเราคิดเองหมด เป็นคนทำดนตรีเองหมด ทุกอย่างครับ
อ่า
ถึงแม้จะคนละแนวทางแต่ความสามารถก็ล้นเหลือไม่ต่างจากคุณพ่อเลยจริงๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย